หลัก ที่เราสามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ นะครับในเฟส1หรือปี 2563 ขึ้นมาจนเป็นอันดับหนึ่งของโลก และเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แก้ปัญหาโควิดหายอันดับหนึ่ง เป็นประเทศน่าลงทุนที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเรามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยอันดับต่ำนะครับเป็นประเทศที่มีคุณภาพ และที่สำคัญก็คือว่าการติดเชื้อโควิด -19 นั้นน้อยมาก นะครับอยู่ในอันดับร้อยกว่า ร้อยกว่าประเทศนี่มีร้อยกว่าเราอยู่อันดับท้ายๆเลยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 29 27 นะครับซึ่งถือว่าพุ่งสูงขึ้นตอนนี้ตัวเลขก็ดีขึ้นนะแต่ผมเรียนว่ามันคงลำบากหลักของมันคือ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับการยุบศบค นะครับคำถามต่อไปคือมันจะไปยังไงต่อแบบนี้นะครับยกเลิกพรกฉุกเฉิน เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีพรบควบคุมโรค เข้ามาดำเนินการแทนเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครม.ก็มีการไฟเขียวยกเลิกพรกฉุกเฉินแล้วก็มีการยุบศบคนะครับมีรายงานแจ้งว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบวาระสำคัญของรัฐบาลด้วยการยกเลิก กำหนดนะครับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ พระราชบัญญัติ โรคติดต่อนะครับพุทธศักราช 2558 นะเป็นพรกควบคุมโรคใช้แทน นะครับโดยปรากฏว่าขยายเวลาการบังคับใช้พรก นะครับ การบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช 2548 สิ้นสุดลงวันที่ 30 กันยายนนะครับ 2564 นะครับส่งผลให้ ยกเลิกพรบฉุกเฉินไปโดยอัตโนมัติ <coughs> นอกจากนี้ การไม่ขยายเวลาบังคับใช้พรกฉุกเฉินต่อไปส่งผลทำให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินยังทำให้ศบค ซึ่ง ตั้งขึ้นโดยอาศัยพรกฉุกเฉินตามมาตรา 7 วรรค 5 ต้องมีอันสิ้นสภาพไป โดยเพิ่มหมวดการจัดการฉุกเฉิน เพราะเพื่อไม่ต้องการให้พรกฉุกเฉินนั้นไม่มีผลบังคับใช้ใน การนิรโทษกรรมฝ่ายบริหาร นะครับแต่เป็นไปเพื่อคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์นะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.เห็นชอบร่าง พระราชบัญญัติกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 นะครับ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอมีสาระสำคัญในการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 ให้เป็นร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 นะครับเพื่อกำหนดให้มีมาตรการที่จำเป็น มีประสิทธิภาพในการป้องกันระงับเพิ่มหมวดเกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อแยก การจัดการกรณีโรคติดต่อในกรณี สถานการณ์ปกติออกจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงที่มีลักษณะการเป็นโรคนะครับอุบัติใหม่หรือโรคอุบัติซ้ำซึ่งต่อไปจะได้ไม่ต้องประกาศใช้ พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับในส่วนของ บทบัญญัติคุ้มครองทางการแพทย์นะครับสาธารณสุขร่างพรก.กำหนดให้ ยกเว้นความรับผิดชอบให้แก่เจ้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อและเจ้าที่ของรัฐหรือบุคลากรใด ซึ่งได้มอบหมายได้รับการร้องขอให้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานคุ้มครองโรคที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขเช่นเดียวกันในกรณีฉุกเฉินด้านสาธารณสุขครอบคลุมไปถึงผู้ช่วยอสม.นะครับหน่วยกู้ภัยนับตั้งแต่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับคือวันที่ 26 มีนาคม 2563 นะครับเธอยังบอกอีกว่านะครับในร่างไม่มีเนื้อหาส่วนใด พูดถึงการนิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่ระดับนโยบาย หรือบริหารนะครับที่มีคำถามกันอยู่ในตอนนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์ก็คือว่า 1เป็นการนิรโทษในส่วนของบุคลากรจริงๆไม่ได้นิรโทษในเรื่องของงานบริหารนะครับเท่าที่คำชี้แจงเนี่ย นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจคือยกเลิก พรกฉุกเฉินนะครับยกเลิก นะฮะศบค นะครับแล้วก็คงจะมีหน่วยงานขึ้นมาต้องรับผิดชอบอาจจะใช้ชื่ออื่น นะครับออกมาทำการแถลงข่าวการเคลื่อนไหว นะครับอาจจะเป็นคณะกรรมการควบคุมโรค ขึ้นมานะครับเพื่อทำการควบคุมก็ปรับสภาพเปลี่ยนชื่อ นะครับทำไมทำแบบนี้คำถามที่กำลังเกิดขึ้น นะครับว่าทำไมรัฐบาลทำแบบนี้ทำแบบนี้เพื่ออะไร นะครับถ้าเราเข้าใจหลักเราจะรู้ทันทีเลยอ๋อมีหน้าเขาทำแบบนี้ ตอนนี้รัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับนอกจากจะทำเรื่องนี้แล้ว นะครับเขาก็ได้มีการอนุมัติ นะฮะล่าสุดนะ อนุมัติล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ ล่าสุดตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับ เรื่องของงบประมาณ นะครับอนุมัติเกี่ยวกับเรื่องของเทงบประมาณไป 2,700 27,000 กับ 5 ล้านบาท เรื่องของบัตรคนจนนะครับสมทบม.33 กับม.39 อีก 3 เดือน แล้วก็ลุย เรื่องของเที่ยวด้วยกันเฟส 3 คือสนับสนุนโครงการเที่ยวด้วยกันก็คือเที่ยวภายในประเทศเพิ่มเติม นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นนะครับคำถามคือเกิดแบบนี้แล้วหมายความว่าอย่างไร นะครับน่าสนใจนะ ในเชิงงานสังเคราะห์เป็นอย่างนี้ครับการที่รัฐบาลทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับก็เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการมีพรกฉุกเฉินอยู่ถูกมองว่า เป็นสิ่งที่ทำให้ นักลงทุนนั้นไม่กล้าลงทุน นะครับตอนนี้ก็มีการทำหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะยินยอมให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศเปิดโอกาส ลดเงื่อนไขให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นเดี๋ยวผมมาว่ากันอีกเรื่องเรื่องการเข้ามาลงทุนในประเทศไทย นะครับคือพูดง่ายๆเขาเดินเกมเปิดประเทศ ที่ผ่านมาสำนักข่าว CNN ได้รายงานเรื่องของการเปิดประเทศว่าไทยเป็น1ใน5ประเทศที่เดินนโยบายเปิดประเทศ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็จะให้ คนประเทศต่างๆไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้หลังจากที่มีการฉีดวัคซีนครบ2เข็ม นะครับรวมทั้งจีนด้วย ไทยก็เป็น1ใน5ประเทศ นะครับที่ใช้นโยบายเปิดประเทศต้องอยู่กับโควิด -19 นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ หลัก ที่เราสามารถแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ นะครับในเฟส1หรือปี 2563 ขึ้นมาจนเป็นอันดับหนึ่งของโลก และเป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แก้ปัญหาโควิดหายอันดับหนึ่ง เป็นประเทศน่าลงทุนที่สุดอันดับหนึ่งของโลก แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเยอะเรามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยอันดับต่ำนะครับเป็นประเทศที่มีคุณภาพ และที่สำคัญก็คือว่าการติดเชื้อโควิด -19 นั้นน้อยมาก นะครับอยู่ในอันดับร้อยกว่า ร้อยกว่าประเทศก็มีร้อยกว่าเราอยู่อันดับท้ายๆเลยตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 29 27 นะครับซึ่งถือว่าพุ่งสูงขึ้นตอนนี้ตัวเลขก็ดีขึ้นนะแต่ผมเรียนว่ามันคงลำบากหลักของมันคืออะไรคือเขาต้องการเปิดประเทศ นะครับไอ้เรื่องของการพรก ฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินพรกควบคุมโรคที่มีเนี่ย ก็เป็นแผนในเรื่องของการเปิดประเทศคือตัวแปรต้นคือการเปิดประเทศอะไรที่เป็นอุปสรรคเขาเขี่ยออกเขี่ยออกเขี่ยออกเช่น พรก.ควบคุมโรค เอามาแทนพรก.ฉุกเฉินเพื่อป้องกันโรคอย่างเดียวไม่ป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับอันนี้คือเกมที่เขากำลังเดินอยู่จะทำกำลังจะทำมันยังไม่เป็นการประกาศนะ เพราะเป็นร่างพระราชกำหนดนะครับต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรอีกนะครับซึ่งแน่นอนฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมบอกไง เนี่ยจะเป็นประเด็นที่2ที่3นะครับก่อนหน้านี้อภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหน้านี้รัฐธรรมนูญแล้วก็อันเนี้ยเรื่องนิรโทษกรรมนี่แหละ นะเรื่องของพรบควบคุมโรคเนี่ยจะเป็นประเด็นที่จะต้องเอาไปลุ้นในสภาถ้าไม่ผ่านรัฐบาลล่มว่าง่าย นะครับเกมตอนนี้ รัฐบาลกำลังเดินเกมที่เรียกว่าเกมเสี่ยง นะครับเกมเสี่ยงในขณะที่พลังประชารัฐก็มีปัญหารัฐบาลเองก็มีปัญหากันเองยังไม่ก็เรียกว่ากระชับอำนาจไม่ 100% ดันมาเดินเร่งเกมเดินพรกควบคุมโรค นะครับเข้ามาจะยกเลิกพรกฉุกเฉิน ตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นปัญหานะมันจะสร้างปัญหาจะเกิดความวุ่นวายอีกพักนึงเลยล่ะนะครับจริงๆแล้วเกมมันง่ายอะไรมันต้องเริ่มต้นจากการปิดประเทศก่อนพอไปเริ่มต้นหลักการเปิดประเทศปุ๊บนะครับแล้วเราต้องอยู่กับโควิดให้ได้ซึ่ง ในเรื่องนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำมาก่อน นะครับหลักที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการเปิดประเทศเพื่อให้เกิดการลงทุนให้เกิดการหมุนเวียนใครป่วยก็รักษาไปเด็กป่วยก็เข้าโรงพยาบาลไปนะครับเหมือนในสหรัฐอเมริกาซึ่งหลักคิดเนี้ย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำมาก่อน ยุคทรัมป์เป็นประธานาธิบดี ยอดติดเชื้อโควิด -19 ปัจจุบัน 600,000 กว่าแล้วตายอ่ะที่ตายนะสหรัฐอเมริกา นะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก นะครับสูงกว่าสงครามโลกครั้งที่2เลยซ้ำไปนะครับที่คงส่งอเมริกันชนไปทำสงครามนะ 670,000 ตอนนี้ที่คนตายนะ คนป่วยหลายสิบล้านเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มนะผมเรียนย้ำอีกครั้งนะหลักมันผิดเห็นไหมฮะบางคนว่าลุงตู่ไปไหนกำลังไปทะเลแล้วเนี่ยไปมหาสมุทร คุณส่วนเคยดูนะฮะเดินเกมนี้เนี่ยฟันธงกันเลยเดี๋ยวต้องกลับมากู้อีก นะฮะเดี๋ยวต้องกลับมากู้อีกพอกลับมากู้อีกเรียบร้อยเดี๋ยวต้อง กลับมาทำอะไรอีก เยียวยาอีกเยียวยาอีกก็กู้อีกเพราะติดเชื้อโควิดได้ที่เดี๋ยวล็อกดาวน์อีกจะแก้ปัญหาภายในได้เดี๋ยวภายนอกมันจะคนเหนือก็ขี้ศูนย์เยี่ยวเยี่ยวศูนย์ขี้คือขี้กับเยี่ยวผสมกันนะไม่รู้เป็นไรแล้วนะวุ่นวายวุ่นวายคอยดูนะเดินเกมนี้นะคุณส่วนจับตามองให้ดี ผมพูดอะไรทุกครั้งส่วนมากมันก็ฟลุกอะโดนตลอดนะครับแต่ระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาผมบอกแล้วไงไม่ปิดปัจจัยภายนอกมาแก้ล็อกดาวน์เดียวมันแก้ปัญหาไม่ได้ ตอนนี้ก็จะเปิดสถานบริการไม่เปิดก็ไม่ได้ ทำไมอะอะไรที่มันตึงเกินไปมันก็จำเป็นต้องหย่อนหย่อนเสร็จเดี๋ยวก็ต้องมาล็อกอีกก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมเดี๋ยวก็มีปัญหายุทธศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้เดินไม่ได้นะครับนะฮะผมเรียนนักศึกษายุทธศาสตร์การเมืองหลายครั้งนะฮะบอกว่าอย่าทำไม่หลักกว่านี้ทำไม่ได้นะ ฮะมันต้องแก้ต้นเหตุ นะครับถ้าเราแก้ต้นเหตุได้ปัญหาปลายเหตุจะไม่มีปัญหาทั่วโลกเขาไม่ทำกันในสิ่งเหล่านี้และทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไปมองเศรษฐกิจสำคัญไม่ได้ต้องแก้ปัญหาคนภายในประเทศ บางคนอุ้ยสถานการณ์มันดีขึ้นนะยอดติดเชื้อโควิด -19 เป็นหมื่น เมื่อไหร่ไอ้ mRNA ที่ตรวจมันแจกถึงบ้านเนี่ย เมื่อนั้นจะพุ่งกลับมาอีกรอบหนึ่ง และจะเป็นปัญหาใหญ่ และต้องกลับมาตัดสินใจอีกครั้ง ว่าจะทำยังไงต่อไปแต่อย่างไรก็ตามฟันธงได้เลยยังไงก็กลับมาที่เดิมนะเพราะมันเคยประสบความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่งของโลก มาแล้วนะครับตอนนี้เขากำลังเดินเกมออกทะเลไปมหาสมุทรไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้นะไปยกเลิกพรกฉุกเฉินจะมาดุมพรบควบคุมโรคใครไปให้คำแนะนำพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะกำลังออกทะเลไปมหาสมุทรแล้วไปไกลด้วยคราวนี้นะและเกมคราวนี้ที่พลาดเอาอะไรเป็นเดิมพันทราบไหมฮะ เอาความเจ็บป่วยและชีวิตของประชาชนที่ตายนับร้อยรายต่อวันเป็นเดิมพันกับการบริหารที่ผิดพลาดฟันธงได้เลยขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญ ที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน 70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจ มารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช